สวัสดีครับนักเรียนป .สี่ ทุกคนนะครับกลับมาอยู่ในชั้นเรียนคณิตศาสตร์กับอาจารย์เชี่ยวเวทอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็มาถึงตอนที่สี่แล้วนะครับเรายังอยู่กันที่เรื่องของสถิติและความน่าจะเป็นนะฮะนี้เป็นตอนที่สี่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงหัวข้อนะครับเรื่องการสร้างแผนภูมิรูปภาพนะครับเราเรียนรู้เรื่องอ่าแผนภูมิรูปภาพการอ่านแผนภูมิรูปภาพแล้วก็การอ่านแผนภูมิแท่งไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาสร้างแผนภูมิรูปภาพกันนะครับนักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า เก้าสิบสาม เลยครับอ่าตอนนี้เปิดหนังสือเรียนแล้วดูไปพร้อมกันนะครับที่หน้า เก้าสิบสาม นะครับก่อนอื่นเลยขอทบทวนองค์ประกอบนะครับของแผนภูมิรูปภาพหน่อยนะครับถ้านักเรียนจำได้นี่จะจำได้ว่าส่วนข้างบนนี้นะครับส่วนข้างบนนี้นะฮะ เราเรียกว่าชื่อแผนภูมิถูกไหมครับ อ่าองค์ประกอบแรกของแผนภูมิรูปภาพคือชื่อแผนภูมิ จากนั้นตัวแผนภูมิทั้งหมดตรงนี้เลยนะฮะทั้งหมดนี้เลยที่มีรูปภาพมีชื่อข้อมูลนี้เราเรียกว่าข้อมูล และส่วนสุดท้ายนะครับ เราเรียกว่า ข้อกำหนดนี่คือลักษณะของแผนภูมิรูปภาพนะครับ ต้องมีครบทั้งหมดนี้ถึงจะเป็นแผนภูมิรูปภาพที่สมบูรณ์นะครับอ่ะตอนนี้ทุกคนน่าจะจำได้แหละครูว่าวิธีการอ่านวิธีการดูแผนภูมิรูปภาพนะครับ วันนี้เราจะมาสร้างแผนภูมิรูปภาพกันนะครับแผนภูมิรูปภาพเนี่ยมี ข้อสำคัญในการสร้างแผนภูมิอยู่ทั้งหมดห้าข้อนะครับขั้นแรกคือนักเรียนต้องอ่านโจทย์ให้ละเอียดก่อนนะครับโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับอ่านให้ละเอียดและรอบคอบ สอง ต้องสังเกตข้อกำหนดที่โจทย์กำหนดว่าอันนี้สำคัญเลยนะข้อกำหนดที่เขากำหนดนะครับว่า แผนภูมินี้หนึ่งรูปแทนจำนวนข้อมูลเท่าไหร่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเราจะได้นำไปหาจำนวนรูปภาพที่เราต้องวาดเนี่ยได้ถูกต้อง อันที่สามคือคำนวณจำนวนรูปวาดที่จะต้องวาดในแต่ละข้อมูลหลังจากที่เรารู้ข้อกำหนดแล้วเราก็มาคำนวณนะครับว่าแต่ละข้อมูลนี้เราจะต้องวาดรูปทั้งหมดกี่รูป ต่อมาคือวาดรูปแสดงข้อมูลอันนี้ก็ไม่ยากเล่นก็วาดรูปตามที่เขากำหนด และสุดท้ายเราต้องตรวจสอบความถูกต้องนะครับทุกขั้นตอนต้องทำอย่างละเอียดรอบคอบไม่ต้องรีบร้อนนะครับอ่ะตอนนี้ป่าที่ข้อที่หนึ่งนะครับอยู่ที่หน้าเก้าสิบสามนะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้รูปจักรยานหนึ่งรูปแทนจำนวนจักรยานยี่สิบคันนะครับและโจทย์ก็บอกว่ามีร้านอยู่นะครับร้านแรกชื่อร้านรักโลกนะครับขายได้หนึ่งร้อยยี่สิบคัน ร้านโลกสวยขายได้แปดสิบคันร้านเจริญจักรยานขายได้เจ็ดสิบคันและร้านสุขภาพดีขายได้หนึ่งร้อยคันจำได้ไหมครับว่าเราจะต้องทำอะไรกับ ข้อโจทย์ที่เขาให้มาบ้างหนึ่งเลย อ่านให้ละเอียด อันนี้เกี่ยวกับจักรยาน แล้วเขาก็บอกว่าข้อกำหนดเนี่ยกำหนดให้รูปนี้แทนจักรยาน ยี่สิบ คัน แปลว่าเวลาเราวาดรูปเราต้องพยายามวาดรูปให้คล้ายกับรูปนี้มากที่สุดนะครับ สองก็คือสังเกตข้อกำหนด อ่าเราสังเกตแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ มาทำกันเลยดีกว่านะครับ แต่สิ่งที่ครูกำลังจะเตือนนักเรียนคือไม่ใช่นักเรียนมาถึงนักเรียนวาดเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือต้องคำนวณหาจำนวนของรูป แต่ละรูปที่เราจะวาดก่อนนะครับอ่ะมาคำนวณยังไงที่เรามาดูร้านที่หนึ่ง ร้านรักโลกบอกว่าขายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน แต่หนึ่งรูปแทน ยี่สิบ คัน แปลว่าเราต้องเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปหารด้วยข้อกำหนดก็คือ ยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร ยี่สิบ ได้เท่ากับ หก ถูกต้องครับ แปลว่าข้อนี้เราต้องวาดรูปทั้งหมด หก รูป วาดจักรยานทั้งหมด หก รูป ต่อไป ร้านโลกสวยขายได้ แปดสิบ คัน แปดสิบ คันหาร ยี่สิบ ก็คือ สี่ ถูกต้องครับ แปลว่าเราต้องวาด สี่ คันในข้อนี้ ต่อไปร้านเจริญจักรยาน ขายได้ เจ็ดสิบ คัน เจ็ดสิบ คันเอาไปหาร ยี่สิบ ข้อนี้จะหารแล้วได้ออกมาเป็นทศนิยมคือ สามจุดห้า สามจุดห้า แปลว่าเราต้องวาดรูปเต็มๆ สาม รูป แล้วก็วาดครึ่งรูป หนึ่ง รูป ถูกไหมครับ ไม่ใช่วาดครึ่งรูป ห้า รูปนะ คำว่าจุดห้าก็คือครึ่งหนึ่งของจำนวนเต็มหนึ่งนะครับ ต่อมา ร้านสุขภาพดีขายได้ หนึ่งร้อย คัน หนึ่งร้อย ไปหาร ยี่สิบ ก็จะได้เท่ากับ ห้า รูปนะครับ คราวนี้ครับพอเราได้ จำนวนของรูปที่เราจะวาดในแต่ละร้านออกมาแล้วนะครับ เราก็ ค่อยวาดรูปกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ มาดู ร้านแรกนะครับ ร้านรักโลกเราต้องวาดทั้งหมด หก รูป เราก็เริ่มวาดเลยครับ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่ รูปที่ห้า รูปที่หก นักเรียนไม่จำเป็นต้องวาดจักรยานที่มันอลังการมากเกินไป ก็วาดเป็นเส้นแบบที่ครูแสดงให้ดูแบบนี้ก็ได้ วาดง่ายๆแบบนี้ เพียงแต่ว่าทุกรูปนะครับ ควรจะมีลักษณะที่ เหมือนกัน แล้วก็ขนาดใกล้เคียงกันให้มากที่สุดนะครับ ต่อมาร้านโลกสวยเราบอกแล้วเราต้องวาดสี่รูปใช่ไหมครับ นักเรียนก็วาดเลยครับ สี่รูปนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า สี่ละ ทีนี้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ร้านเจริญจักรยานนี่แหละครับ เราบอกว่ามันมีทั้งหมด สามจุดห้า รูป แปลว่ามีเต็มๆเนี่ย สามรูป เราวาดก่อน สาม รูปเต็มๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้อีกจุดห้าก็คือครึ่งรูปถูกไหมครับ นักเรียนก็วาดแค่ครึ่งเดียวเอง แบบนี้ครับ โดยประมาณแบบนี้นะฮะ จากนั้นร้านสุขภาพดีครับ ร้านสุดท้าย เราหารมาแล้วได้ห้ารูป ห้ารูปก็คือห้าคันนะครับ นักเรียนก็วาดห้าคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เสร็จแล้วแปลว่าตอนนี้เราทำแผนภูมิรูปภาพที่แสดงจำนวนจักรยานในร้านต่างๆทั้งสี่ร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ การสร้างแผนภูมิรูปภาพเนี่ยไม่ยากเลย สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการคำนวณหาตัวเลขตรงนี้นะครับ ถ้านักเรียนคำนวณหาตัวเลขตรงนี้ได้ถูกต้อง นักเรียนก็จะวาดจำนวนรูปออกมาแสดงข้อมูลได้ถูกต้อง แต่ถ้าตรงนี้ผิด ตรงนี้ก็จะผิดไปด้วย เพราะฉะนั้น ตรงเวลาเราหาจำนวนข้อมูลจำนวนรูปที่จะมาใช้แทนข้อมูลเนี่ยครับ ไม่ต้องรีบเน้นความรอบคอบนะครับ แล้วแผนภูมิของเราก็จะถูกต้องนะฮะ อันนี้ง่ายๆสำหรับวันนี้คลิปนี้สั้นๆไม่ยากมากเพราะเนื้อหาไม่ยากไม่เยอะนะครับ ครูมีงานการบ้านนะครับให้นักเรียนทำนะครับเหมือนเดิมครับ หน้า เก้าสิบสาม เรายังมีโจทย์ข้างล่างอีกหนึ่งข้อ เป็นโจทย์เกี่ยวกับขายน้ำนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วก็หน้า เก้าสิบสี่ อีกหนึ่งข้อนะครับทำให้เสร็จนะครับ แล้วเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเปิดเทอมแล้วเราก็ค่อยนำมาส่งนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ นักเรียนอย่าลืมตั้งใจทำแล้วก็ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงตลอดเวลานะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย